เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่ทำงานตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะเป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ขับวินมอเตอร์ไซค์ ท่านเหล่านี้ต้องบอกว่ามีเหรียญผ่านมือค่อนข้างเยอะนะครับครูโด่งก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่าน อาจจะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือของท่านเหล่านั้นมีทั้งมีราคาเท่าหน้าเหรียญหรือว่าหลายๆเหรียญ มี ราคาเกินหน้าเหรียญบางเหรียญหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีนะครับหรือบางเหรียญเนี่ยมีมูลค่าถึงหลักแสนครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากมายเลยครูโด่งบอกได้เลย ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรง แต่อย่างใดไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางนะครับหรือแม้แต่ปั๊มเคลื่อนปั๊มซ้อนเหรียญแบบนี้ครูโด่งบอกนะครับใครไม่ซื้อครูโด่งซื้อนะครับทุกชนิดราคาแล้วก็ให้ราคาเกินหน้าเหรียญเนี่ย บางเหรียญเนี่ยสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยเท่าก็มีก็แล้วแต่ลักษณะความพิเศษยังไงก็ลองลองดูนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลามากมายนะครับครูโด่งเข้าใจอยู่เลยเพราะว่าครูโด่งก่อนที่จะมาทำ YouTube นี่ครูโด่งก็เช่นเดียวกันคือเราติดตามช่องนู้นเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะคุยเข้าเรื่องสักทีวะดึงไปดึงมา สำหรับเหรียญที่ครูโด่ง จะมาประกาศรับซื้อไม่ยากเลยนะครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับเนี่ยวันนี้ขอนำเหรียญของรัชกาลที่สิบเข้ามาเป็นตัวอย่าง เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางแต่อย่างใด แต่เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับดูให้ดีนะครับนี่ครับผม นี่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเห็นไหมนี่นี่นี่แบบนี้ เหรียญแบบนี้เราเรียกกันว่าเหรียญเนื้อปิ้นก็ได้เหรียญปั๊มเคลื่อนก็ได้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ว่าขอให้มีลักษณะแบบนี้เห็นไหมเอ่ยเนี่ย อาจจะต้องขอโทษนี่นะครับคือเหรียญค่อนข้างเล็กนี่นะครับผมนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมครับเนาะนี่นี่อย่างนี้เห็นชัดเลยนะครับเห็นไหมนี่ครับผมใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่ ครูโด่งรับซื้อนะครับ นี่ครับผมวันนี้ก็เอาง่ายๆสั้นๆเลยเนี่ยเนี่ยเหรียญปิ้นเนี่ยเนื้อปิ้นแบบนี้นะครับคือเรามีหลายชนิดราคาละครูโด่งมีหลายชนิดราคานะครับแต่ว่าเราก็ยังอยากได้อีกนะครับเหรียญแบบนี้ก็สองร้อย สามร้อยนะครับ ถ้าเกิดเยอะๆหน่อยก็อาจจะถึงสี่ร้อย ห้าร้อยก็ลองลองดูนะครับนี่ครับผมถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้านะครับซึ่งเป็นไลน์ ไอ ดี แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับนี่ครับผมเหรียญเนื้อปิ้นหรือว่าเหรียญปั๊มไม่ตรง center ก็แล้วแต่ ที่จะเรียกแต่เหรียญแบบนี้ หลายคนไม่เล่นนะครับหลายคนไม่ซื้อแต่ครูโด่งซื้อหวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.